ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มี่ก็จะมาแปลเพลง Anti-hero นะคะ เป็น lead single จากอัลบั้ม Midnights นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มี่พยายามจะถ่ายวิดีโออัดเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะมีอะไรเยอะมาก มันก็เลยพูดยากเนาะ ครั้งแรกมี่รู้สึกพูดไม่รู้เรื่องนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่มี่พยายามที่จะออกมาแปลแล้วก็ออกมาตีความเพลงนี้ให้ทุกคนนะคะ อ่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปที่เนื้อเพลงนะคะ ขอเริ่มจากที่ตัวชื่อเพลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่ามันหมายความว่ายังไงนะแต่ว่าการที่จะเข้าใจตัว anti-hero นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจคำว่า hero ก่อนนะ จริงๆแล้วทางวรรณกรรมอะค่ะคำว่า hero เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะหลายแบบนะคะ ส่วน anti-hero มันก็เป็น hero ประเภทหนึ่ง แต่เดี๋ยวมี่จะอธิบายคำว่า hero ตามความเข้าใจทั่วไปแบบไม่ใช่ทางวรรณกรรมก่อนนะคะ ซึ่งตามที่เราเข้าใจนะคะคำว่า hero มันแปลว่าตัวละครหลักใช่ไหม ซึ่งตัวละครหลักที่เป็นฮีโร่มันจะต้องมีคุณลักษณะกล้าหาญเข้มแข็งเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าจะต้องเสียสละต่อส่วนรวม แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในคุณธรรมหรือว่าความดีของตัวเองนะคะ เวลาที่เราพูดถึงฮีโร่เราเราจะแบบนึกถึงตัวละครบางตัวนะคะ อย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คือจะสังเกตพวกคุณสมบัติเหล่านี้ที่เขามีร่วมกันนะ มันก็คือความที่แบบเป็นคนดีอะมีศีลธรรมนะคะ ศีลธรรมพวกนี้มันจะไม่ค่อยซับซ้อนนะ เขาจะตรงไปตรงมากับความดีแล้วก็จุดยืนของเขาเนาะ center core หลักตัวละครพวกนี้มันก็จะอยู่ที่ความดีค่ะ แล้วก็วิธีการดำเนินเรื่องของเขาวิธีการเอาชนะตัวละครที่เป็นตัวร้ายอะไรเงี้ย ก็จะต้องอยู่บนหนทางที่มันถูกต้องเสมอนะคะ ตามขนบ ทีนี้ anti-hero อะค่ะ มันก็คือตัวละครหลักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะขาดคุณสมบัติของความเป็นฮีโร่นะคะ คือฮีโร่ในอุดมคติเราจะต้องมีอย่างที่มี่พูดไปก่อนหน้านี้นะ แต่ว่า anti-hero อะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างหรือว่ามีข้อบกพร่องของตัวเองนะคะ แต่ว่าสถานการณ์อะมันทำให้เขาต้องกลายเป็นฮีโร่เนาะ โดยตัวอย่าง anti-hero ที่เราจะเห็นชัดๆเลยเนาะ ก็คือจะเป็นแบทแมน เดดพูลนะ หรือว่าวูล์ฟเวอรีนก็ได้นะคะ คือตัวละครเหล่านี้มักจะแบบยืนอยู่บนเส้นเส้นที่มันเทาๆเนาะ หรือว่ามาจากอดีตที่มันเทาๆ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจิตใจนะคะ หรือว่าเป็นปมจากในอดีตอะไรต่างๆ ทำให้เขาอ่ะมีวิธีการในการจัดการกับปัญหา หรือว่าแก้ไขปัญหา หรือว่าเอาชนะตัวร้ายในเรื่องที่มันไม่ได้ขาวสะอาดหรือว่าถูกต้องตามขนบฮีโร่ทั่วไปนะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้มันทำให้เรานับเขาว่าเป็น anti-hero เนาะ ทีนี้พอเราเข้าใจความแตกต่างระหว่างคำว่าฮีโร่กับ anti-hero แล้วนะคะ ไอ้คำว่า anti-hero ที่เทเลอร์เอามาตั้งเป็นชื่อเพลงอ่ะ มันเกี่ยวข้องกับเทเลอร์ยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เทเลอร์ใช้สะท้อนมุมมองที่เทเลอร์มีกับตัวเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่แบบเทเลอร์บกพร่อง เรื่องที่เทเลอร์รู้สึกว่ามัน fail หรือว่าไม่โอเคกับตัวเองนะคะ เทก็จะพูดถึงข้อเสียต่างๆ ข้อบกพร่องต่างๆ ที่ทำให้เทเลอร์ไม่สามารถเป็นตัวละครหลักที่มีคุณสมบัติของฮีโร่ให้ตัวเอง หรือว่าให้กับคนอื่นๆได้นะคะ ใน interview นะคะเทเลอร์บอกว่าเพลงนี้พูดถึงความคิดที่ว่าชีวิตของเทเลอร์มันเริ่มจะมีสเกลที่ใหญ่เกินกว่าที่เขาจะสามารถแบบจัดการได้นะคะ เขารู้สึกว่าเพลงนี้จะเป็นไกด์พาทัวร์สิ่งที่เทเลอร์เกลียดเกี่ยวกับตัวเองเนาะ แต่ว่าจริงๆความเห็นส่วนตัวมี่นะ แล้วก็จากที่มี่ไปอ่านจากหลายๆที่นะคะ อัลบั้มของเทเลอร์ที่มีความเป็น anti-hero มากที่สุดอะมันไม่ใช่อัลบั้มล่าสุด ไม่ใช่ Midnights นะคะ แต่ว่า เป็น Reputation เนาะ เพราะว่าเพลงเนี้ยมันเหมือนย้อนกลับไปพูดถึงช่วงเวลาของตัวเองในช่วงของ Reputation นะคะ ที่เทเหมือนจะรับบทเป็น anti-hero เป็นแบบนางงูพิษนะคะ แล้วเหมือนเพลงนี้ก็มาบอกว่าช่วงเวลานั้นอะเทรู้สึกยังไงหรือว่าคิดอะไรอยู่นะคะ ทีนี้เข้าเรื่องเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็เรามีจะแปลพร้อมกับตีความตามที่มี่เข้าใจตามที่มี่ไปหาข้อมูลมานะคะ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะ ท่อนแรกนะคะ I have this thing where I got older but just never wiser แปลว่าฉันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือถึงฉันจะอายุมากขึ้น แต่กลับไม่ฉลาดขึ้นเลยนะคะ ท่อนนี้ก็เป็นท่อนที่เทบอกว่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะ เป็นเรื่องแรก ซึ่งธีมเรื่องของเกี่ยวกับการเติบโตขึ้น กับความฉลาดหรือว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์อะไรแบบเนี้ย เทเลอร์จะพูดถึงหลายต่อหลายครั้งนะคะ ในเพลงก่อนๆ เช่น ในอัลบั้ม Evermore ก็จะมีเพลง Tolerate It นะคะ หรือว่าในอัลบั้ม Lover ก็จะมีเพลง The Archer นะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วอาการที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเค หรือเราไม่โต เราแบบไม่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะมันมักจะมาจากเหตุการณ์ที่เราทำผิดอะไรซ้ำๆเรื่องเดิมๆนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่เรียนรู้ทำไมเราไม่เข้าใจมันสักที สิ่งที่เราทำผิดอะไรไปซ้ำๆ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอะไม่โตขึ้นไม่เรียนรู้อะไรเลยใช่ไหมเออ ก็คิดว่าเทเลอร์น่าจะแบบสื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ท่อนต่อไปนะคะ Midnights become my afternoons ก็คือเที่ยงคืนกลายเป็นตอนบ่ายของฉันไปแล้วนะคะ ก็ตรงตัวนะก็คือแปลว่าไม่นอนอะนอนไม่หลับใช้ชีวิตตอนกลางคืนเหมือนตอนบ่ายนะคะ อาจจะพูดถึงแบบความไม่ responsible กับสุขภาพจิตตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าจะตีความไปแบบว่าไกลๆกว่านี้นะคะ When my depression works the graveyard shift all of the people I've ghosted stand there in the room. Graveyard shift นะคะ คือชื่อเรียกกะทำงานตั้งแต่ตอนดึกๆจนถึงเช้านะคะ เพราะว่าคนที่ทำงานใน graveyard หรือว่าทำงานในสุสานเนี่ย เขาจะเริ่มงานเฝ้า graveyard เนี่ยดึกๆจนถึงเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เหมือนเทเลอร์บอกว่าอาการซึมเศร้าของเทอะเหมือนมันทำงานมีออกอาการมาตั้งแต่แบบช่วงดึกๆนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะแล้วมันก็แปลว่าเหมือนแบบพอเกิดอาการซึมเศร้าขึ้นมาค่ะ ทุกคนที่เทเลอร์เคยหนีหน้าเคยทิ้งไปในอดีตอะเขาก็เหมือนมายืนกันอยู่ในห้อง ซึ่งท่อนเนี้ย <coughs> เหมือนเทเลอร์บอกว่าตัวเองอะอยู่คนเดียวตอนกลางคืนใช่ไหมคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องในอดีตที่ต้องทิ้งคนอื่นไปเพื่อที่จะแบบแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อนนะคะ ซึ่งไอ้ความรู้สึกผิดพวกนั้นมันก็เหมือนเป็นผีมาตามหลอกหลอนเทเลอร์นะคะ ตอนที่มีอาการซึมเศร้ากำเริบตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนช่วงที่เทเลอร์หายไปค่ะ ที่เทเลอร์บอกว่าแบบทิ้งทุกคนไปน่าจะเป็นช่วง ก่อนอัลบั้ม Reputation นะคะ ที่เทหายไปเพื่อเหมือนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพจิตของตัวเองนะคะ เพื่อ heal ตัวเองจากเหตุการณ์คิมคาร์เดเชียนกับคานเยนะคะ แล้วใน เอ็ม วี เราก็เหมือนเห็นเป็นผีเป็นตัวเลยนะ มายืน ซึ่งผีเหล่านั้นก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนของอดีตของเทเลอร์แหละที่มาหลอกหลอนแบบสิ่งที่ตัวเองทำผิดไปในอดีตนะคะ ซึ่งมันก็คืออาการอย่างหนึ่งเหมือนกันของอคนที่เป็นซึมเศร้านะ มันก็คือความคิดถึงอดีตที่มันล้มล้มเหลวหรือว่าผิดพลาดนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเทเลอร์โดนโดนค่อนข้างหนักนะคะ โดนแบบในสเกลของสังคมประณามอะไรแบบนี้เลยนะ ก็รู้สึกมันคงจะแบบหนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะ ท่อน pre-chorus นะคะ เขาร้องว่า I should not be left to my own devices อันนี้มันจะแปลว่าฉันน่ะไม่ควรถูกปล่อยให้ทำตามใจตัวเองเลยนะคะคำว่า left to my own device มันเป็น idiom นะคะ ซึ่งแปลว่าปล่อยให้ทำตามใจเนาะ They come with prices and vices แปลว่าก็เพราะว่ามันมีผลกระทบแล้วก็ข้อเสียที่ตามมานะคะ แปลรวมๆก็คือว่าเทเลอร์ไม่ควรถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวทำตามใจตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบแล้วก็มีข้อเสียที่ตามมา มันแปลความได้หลายอย่างนะคะ เหมือนเทเลอร์จะบอกว่าไม่ควรปล่อยให้เทเลอร์นั่งใช้ความคิดของตัวเองมากเกินไป แม้กระทั่งปล่อยให้เทเลอร์นั่งแต่งเพลงอยู่ในห้องคนเดียวนะคะ เพราะว่าความคิดแล้วก็อารมณ์ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือว่ามีภาวะซึมเศร้ากับปัญหาทางจิตอะค่ะ มันอาจจะเยอะเกินไปเกินกว่าคนคนนั้นอาจจะรับไหวนะคะ แล้วมันก็อาจจะอันตรายกับสุขภาพจิตของตัวคนที่คิดอะเนาะ ซึ่งใน เอ็ม วี เราจะเห็นเทเลอร์ตอนที่โดนผีพวกนี้หลอกผีจากอดีตมาหลอกใช่ไหมคะ เทเลอร์พยายามไปที่โทรศัพท์ ไปที่โทรศัพท์เพื่อที่จะโทรหาใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเทเลอร์เห็นว่าสายมันขาด มันเหมือนจะสื่อว่าตอนนั้นอะเทเลอร์ขอความช่วยเหลือกับใครไม่ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกว่า I end up in crisis tale as old as time ก็คือไอเหตุการณ์พวกนี้มันทำให้ฉันไปตกอยู่ในภาวะวิกฤต ซึ่งมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ Tale as old as time ก็คือแบบทุกคนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องเก่าๆที่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่ประมาณนี้ ก็คือพาตัวเองเข้าไปอยู่ในภาวะวิกฤตเป็นประจำนะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เรื่องของ Tale as old as time เนี่ย มันก็มองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น reference นะคะของเรื่อง Beauty and the Beast ซึ่งมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ที่ร้องว่าแบบเป็น Tale as old as time ซึ่งเรื่อง Beauty and the Beast นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วก็ abusive นะคะ ซึ่งมันอาจจะตีความกลับไปถึง trauma ในอดีตที่เทเลอร์มี relationship ที่มัน toxic ในอดีตทำให้เทเลอร์เป็นโรคนี้ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะ ท่อนต่อไปนะคะ I wake up screaming from dreaming one day I'll watch as you're leaving นะคะ ฉันกรีดร้องตื่นขึ้นมาจากความฝันว่าวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องมองเธอจากไป Cause you got tired of my scheming for the last time นะคะ เพราะว่าเธอเหนื่อยหน่ายกับแผนการต่างๆ ความเจ้าเล่ห์ความคิดเยอะของนางนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายก็คือว่าจะไม่ทนแล้วสุดจะทนแล้วนะคะ ท่อนนี้เทเลอร์ก็อธิบายถึงความกลัว แล้วก็ความกังวลของตัวเองนะคะ ที่คนที่เทเลอร์รักอ่ะจะทิ้งไปเพราะว่าเบื่อหน่ายกับความเจ้าเล่ห์ความขี้วางแผนของเทเลอร์นะ ซึ่งท่อนนี้นะคะมันเป็นความกลัวที่น่าจะมีต้นกำเนิดนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตที่จบลงนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่เทเลอร์เป็นคนแบบนี้นะคะ อาจจะเจอเหตุการณ์เดียวกันนี้มาก่อน แล้วมันทำให้ตอนนี้เทเลอร์รู้สึกว่ากลัวที่คนอ่ะจะทิ้งเทเลอร์ไปเพราะว่าเหตุผลนี้อีกนะคะ ซึ่งท่อนนี้มันอาจจะไปเกี่ยวกับอัลบั้มช่วง Reputation นะคะ ที่ชื่อเสียงของเทเลอร์มันเริ่มจะพังเนาะ แล้วเทก็รู้สึกว่าตัวเองอะวางแผนทำนู่นทำนี่นะคะทำอัลบั้มรับบทเป็นแบบคนเจ้าเล่ห์ต่างๆนานา แล้วเทเลอร์ก็กลัวว่าไอการที่เทเลอร์ทำแบบเนี้ยมันจะเอฟเฟกกับความสัมพันธ์คนรอบข้างอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเออเป็นแฟนนะคะ จะเป็นโจก็ได้เนาะ จริงๆอ่ะในอัลบั้มเดียวกันนะคะ มันมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ พูดถึงเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เป็นเพลง Mastermind นะเขาร้องว่า No one wanted to play with me as a kid นะคะ so I've been scheming like a criminal ever since ก็คือหมายความว่าเทเลอร์เป็นกลายเป็นคนที่เจ้าเล่ห์เป็นคนขี้วางแผนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากเล่นกับเทเลอร์ตอนเด็กๆ เทเลอร์ก็เลยกลายเป็นคนคิดมากนะคะ ว่าคนนั้นจะรักฉันไหม คนนั้นจะชอบฉันไหม ฉันจะเป็นที่ยอมรับในสังคมไหม ก็คือต้องเหมือนแบบ seek validation จากคนอื่นตลอดเวลานะคะ ก็เลยต้องวางแผนทำให้คนอื่นประทับใจทำให้คนอื่นชอบเทเลอร์ตลอดเวลา รวมถึงกับสิ่งที่เทเลอร์เหมือนโตมาด้วยการเป็น pop star ที่แบบเหมือนเป็น American sweetheart คนทุกคนเขาก็จะต้องแบบรักเทเลอร์ แล้วเทเลอร์ก็ต้องทำให้ทุกคนแบบรักเทเลอร์ต่อไป เพื่อที่เทเลอร์จะได้แบบ keep status ของความเป็น American Sweetheart เอาไว้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ท่อน chorus ก็คือ it's me hi I'm the problem it's me ก็คือฉันเองไง ฉันเนี่ยแหละตัวปัญหาฉันเองนะคะ ก็ตรงตัวนะเทเลอร์บอกว่าคิดว่าตัวเองอ่ะมันคือตัวปัญหา เพราะว่าคนที่เคยผ่านความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันแย่แบบที่เทเลอร์ผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจากคิม คานเย่ คาวินนะคะ หรือว่าเคที่ การที่เทเลอร์โดนสังคมประณามว่าเป็นงูพิษเลยแบบเนี้ย เป็น narcissist ซ้ำไปซ้ำมาค่ะ มันทำให้เทเลอร์เองก็เริ่มเชื่อว่าตัวเองอะเป็นคนที่แบบเป็นปัญหา เป็นแบบคนเลว เป็นงูพิษนะคะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ gaslight อะเพราะว่าคนเราอะพอเหมือนมีคนอื่นอะมาพูดว่าเราเป็นอะไรเยอะๆ มันเหมือนเราจะเริ่มเชื่อแล้วก็เริ่มแบบ internalize เข้าไปนะคะ ท่อนต่อไป at tea time everybody agrees ก็คือในช่วงเวลาจิบชาทุกคนเห็นตรงกันนะคะ อันนี้มี่ขอพูดถึงตรงคำว่า tea time นิดนึงนะ ย้อนกลับไปในช่วง reputation นะคะ ที่เทเลอร์มีปัญหากับคิมเคแล้วก็คันเย่นะ เคนดัลเจนเนอร์นะคะ ก็ทวีตภาพภาพหนึ่ง <coughs> พร้อมแคปชั่นว่า tea time นะคะ เพื่อที่จะแบบจิกกัดเทเลอร์แล้วก็ปล่อยให้แฟนคลับตัวเองนะคะ แล้วก็ follower เนี่ยของของตัวเองอะมาคอมเมนต์เป็นอีโมจิงูเพื่อที่จะบูลลี่เทเลอร์นะคะ แล้วในช่วง reputation นะคะเทเลอร์ก็เลยเอาเหตุการณ์เนี้ยเอามาทำเป็นฉากฉากหนึ่งเพื่อที่จะล้อเลียนนะคะ อยู่ใน เอ็ม วี Look What You Made Me Do นะ ซึ่งเป็นฉากที่เทเลอร์ใส่ชุดสีแดงนั่งจิบชาอยู่บนบัลลังก์แล้วก็มีงูมาเสิร์ฟน้ำชานะคะ ซึ่งเทเลอร์ก็น่าจะเอาเหตุการณ์อันนี้นะคะ ในช่วง Reputation เนี่ยมาบรรยายว่ามันคือช่วงเวลาที่ทุกคนนะคะ นั่งคุยกันลับหลังเทเลอร์เนาะแล้วก็เห็นตรงกันเป็นเอกฉันท์ว่าแบบเทเลอร์คือตัวร้ายคืองูพิษแบบนี้นะคะเทเลอร์ก็เลยประชดตัวเองกลับโดยการที่แบบรับบทเป็นนางงูพิษในช่วง Reputation ซึ่งมันก็เหมือน anti-hero นิดนึงนะคะ อย่างที่เราเห็นใน Rep เนาะเออแต่มี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแปลแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ มันเป็นแค่เหมือนแบบว่า reference ที่เราเอามาเชื่อมกันเองเนาะ แต่ว่าใน เอ็ม วี เทเลอร์ร้อง Tea Time แต่ว่าตัวเทเลอร์ค่ะ กินเหล้าเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นความคิดของเทเลอร์เองก็ได้นะคะ ที่แบบทำร้ายตัวเองแล้วก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองอะไรแบบนี้ เพราะว่านั่งกินกินเหล้ากับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ abuse แอลกอฮอล์ก็ได้ไม่แน่ใจ ท่อนต่อไปนะคะ I stare directly at the sun but never in the mirror ฉันจ้องที่พระอาทิตย์ตรงๆนะคะ แต่ไม่เคยมองกระจกเลย เหมือนท่อนนี้จะเป็นท่อนที่หลายๆคนชอบนะคะ ซึ่งการไม่มองกระจกอะของเทเลอร์ค่ะ มันเหมือนว่าเทเลอร์ปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจจะยังยอมรับข้อเสียหรือว่าข้อด้อยหรือว่าจุดอ่อนของตัวเองไม่ได้นะคะ เทเลอร์ก็เลยเลี่ยงเลี่ยงโดยการไปมองที่พระอาทิตย์ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันคือการกระทำที่ทำร้ายตัวเองเนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันสว่างใช่ไหม คือแต่เทอะยอมทำร้ายตัวเองเพื่อที่จะอย่างน้อยอะไม่ต้องมารับรู้สิ่งที่มันแบบเป็นสิ่งที่แย่ๆกับตัวเอง ซึ่งพูดตรงๆก็คือกำลังวิ่งหนีปัญหาของตัวเองนั่นแหละ ท่อนต่อไปนะคะ It must be exhausting always rooting for the anti-hero นะคะ คงจะเหนื่อยน่าดูเลยเนาะที่ต้องมาคอยเชียร์ตัวเอกที่ไม่มีความเป็นฮีโร่นะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปนะ ช่วงหลังดราม่าคิมคานเยนะคะ เทเลอร์ก็ออกอัลบั้ม Rep ออกมา แล้วเทเลอร์ก็สร้าง character character หนึ่งนะคะ เป็นเป็นตัวร้ายเป็นแบบ anti-hero นะคะ แล้วในเพลงนี้อัลบั้มเนี้ยเทเลอร์ก็มาบอกว่าเข้าใจคนที่ support เทเลอร์ตอนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือแม้กระทั่งพวกเราที่เป็นแฟนคลับนะว่าแบบ เออมันคงน่าเหนื่อยหน่ายน่าดูเลยนะที่ต้องมานั่ง support เทเลอร์ที่แบบไปทำตัวเป็น anti-hero ทำเรื่องผิดพลาดอะไรบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ verse สองนะคะ Sometimes I feel like everybody is a sexy baby นะคะ บางทีฉันก็รู้สึกว่าทุกคนอะดูช่างเซ็กซี่เหลือเกินนะ ซึ่ง sexy baby อันนี้คือไม่ใช่เด็กที่เซ็กซี่นะคะ <laughs> จะขอพูดนิดนึงเพราะว่า sexy baby อันเนี้ยมี่ไปหาข้อมูลมามันคือ reference นะคะ ที่มาจากซิทคอมเรื่อง thirty Rocks ตอน ที จี เอส Hates Women นะ เป็นฉากที่ตัวละครชื่อลิสนะคะ บอกให้แอบบี้อะเลิก over sexualize ตัวเองโดยการทำตัวเป็นเด็กน้อยที่แบบเซ็กซี่นะคะ
So you can drop the sexy baby act and
And the whole sexy baby thing isn't an act. I'm a very sexy baby.
แอบบี้ก็เลยตอบว่า เอ้ย ฉันไม่ได้ทำตัวเป็น sexy baby นะ แต่ว่าฉันเป็น sexy baby จริงๆ ซึ่งอันนี้มี่ก็ไปอ่านมาหลายๆที่นะคะ ก็ตีความว่าเทเลอร์อาจจะกำลังพูดถึงว่าเรื่องของการ over sexualize ผู้หญิงในวงการนะคะ ที่เขาเด็กกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการเพลงนะคะ ที่เราจะเห็นแบบว่าคนอ่ะจะชอบเออนักร้องรุ่นใหม่ที่แบบอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะ พอเทเลอร์โดนเอาไปเปรียบเทียบกับนักร้องรุ่นใหม่พวกนั้น เทเลอร์ก็รู้สึกว่าอายุแล้วก็แบบ beauty standard ของตัวเองอ่ะมันด้อยกว่าคนที่เด็กกว่าหรือว่าลูกคือลูกใหม่ที่เขาแบบเด็กกว่าเซ็กซี่กว่าอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เทเลอร์เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะในเรื่อง thirty Rocks นะคะที่เทเลอร์เอามาเป็น reference นะมันมาเฉลยตอนหลังว่าที่แอบบี้ทำตัวเป็น sexy baby อะค่ะมันมันคือการเสแสร้งเพื่อที่จะหลบจากสามีเก่าของตัวเองนะ ซึ่งมันแปลว่าแอบบี้อ่ะไม่ใช่ sexy baby จริงๆนะคะ พอทีนี้เราย้อนกลับมาที่เนื้อเพลงของเทเลอร์ค่ะ เหมือนเทเลอร์ใช้ reference เนี่ยเพื่อที่จะบอกว่า sexy baby มันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ มันคือการเสแสร้งของศิลปินหรือว่านักร้องที่ทำให้ตัวเองอยู่รอดในวงการ แต่ยังไงยังไงมันก็มีความ มีผลกระทบต่อจิตใจของเทเลอร์อยู่ดีนะคะ ท่อนต่อไปเนาะ and I'm a monster on a hill ก็คือทุกคนคือ sexy baby และฉันอะเป็นสัตว์ประหลาดอยู่บนภูเขา ก็จากที่พูดไปอะคือเทเลอร์คิดว่าตัวเองอะดูไม่สวยไม่ perfect นะคะ เท่ากับคนอื่นคนอื่นดูแบบสวยกว่าเด็กกว่า perfect กว่า แต่ว่าเทเลอร์รู้สึกว่าตัวเองเป็นสัตว์ประหลาด แล้วก็ too big to hang out นะคะ ก็คือว่าตัวใหญ่เกินกว่าจะไปออกไป hang out กับ sexy baby เหล่านั้นนะคะ อันนี้ก็ตีความได้หลายอย่างนะ คือสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่อะมันอาจจะหมายถึง ด้วยความที่ว่าชื่อเสียงมันโด่งดัง แล้วก็แบบเป็นนักร้องเบอร์ใหญ่ เออ เป็นคนที่ทรงอิทธิพลนะคะ เวลาที่จะหาเพื่อนใหม่หรือว่าจะ hang out กับใครอะมันไม่เหมือนคนทั่วไปถูกปะมันเหมือนแบบยิ่งสูงยิ่งหนาว ตัวเองยิ่งดังอะค่ะ มันยิ่งเข้าสังคมยากอะไรแบบเนี้ย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งอาจจะหมายถึงอายุที่มันเยอะกว่า อาจจะเข้ากับนักร้องใหม่ๆที่เป็นเด็กๆไม่ได้อะไรเงี้ย คือในวงการที่เขาเป็น sexy baby เขาอาจจะไม่อยาก hang out กับ Taylor Swift ด้วยเหตุผลเหล่านี้ หรือว่า too big ถ้าเกิดจะแปลแบบตรงตัวไปเลยก็คือว่าไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองอะค่ะ คือไม่เซ็กซี่พอ คืออ้วนเกินไป หรือว่าแบบสูงเกินไป หรือว่าอะไรก็ตามอะที่เทเลอร์รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ เป็นแบบ social comparison ตัวเองกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ย slowly lurching towards your favorite city นะคะ ก็คือไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยค่ะ ค่อยๆย่องแอบเข้าเมืองโปรดของพวกเธอ ก็คือเหมือนแบบว่า คือเทเลอร์เป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะคะ ที่ไปตามเมืองต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะนึกถึงแบบ World Tour นะคะ ที่เทเลอร์ไปทัวร์ตามเมืองต่างๆเนาะ แล้วก็เทก็รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ใช่คนอะรู้สึกว่าตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่บุกเข้าไปในเมืองพวกนี้นะคะ แล้วก็ไปสร้าง Impact อะไรกับคนอื่นเอาไว้เนาะ Pierced through the heart but never killed นะคะ ทะลุหัวใจแทงทะลุหัวใจ แต่ว่าก็ฆ่าไม่ตาย มี่คิดว่าน่าจะพูดถึงเรื่องที่ตัวเองอะโดนโจมตีหลายครั้งในช่วง Reputation นะคะ แต่ว่าเทเลอร์ก็สามารถแบบฟื้นกลับมาได้เนาะ เป็นช่วงของ Lover นั่นเองเนาะ เพราะว่าใน เอ็ม วี เราจะเห็นเทเลอร์โดนธนูเป็นธนูปักนะคะที่หัวใจ แต่ว่าก็ไม่ตายเนาะทำให้เรานึกถึงไอตัวธนูมันทำให้เรานึกถึงช่วง Lover นะคะ ที่เทฟื้นจาก Rep แล้วก็มาร้องเพลง Archer นะ ซึ่ง Archer มันแปลว่าคนยิงธนู ส่วนที่เราเห็นเข็มกลัดนะคะ ที่บอกให้โหวตเอามาแปะ แปะทับแผลที่โดนธนูยิงอ่ะ ก็น่าจะเป็นช่วง Lover นะคะ ที่เทออกมาพูดเรื่องการเมืองในสารคดี Miss Americana นะคะ แล้วก็แบบใน เอ็ม วี เราจะเห็นแผลจากเล็บอะมันยังไม่หายดี มันยังมีเลือดไหลออกมาอยู่นะคะ แค่แปะเอาไว้เฉยๆ ก็เหมือนแปลว่า Lover มันอาจจะเป็นแค่แบบพลาสเตอร์ที่มาแปะเอาไว้แต่ไม่ได้ช่วย heal คือเทเลอร์ใน Lover คือดูสดใสดูหายดี แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้หายดีอย่างที่เทเลอร์พยายามที่จะ project ออกมาในตอนนั้นนะคะ ต่อไปท่อน pre-chorus นะคะ Did you hear my covert narcissism I disguise as altruism เธอได้ยินความหลงตัวเองที่ฉันแอบแฝงไว้ในรูปของความเห็นแก่คนอื่นไหม Like some kind of congressman คล้ายๆสมาชิกสภาอะไรแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ Tale as old as time ตอนนี้เทเลอร์เหมือนจะพูดถึงตัวเองในสมัยก่อนเลยนะ ในช่วงแบบที่เป็น American Sweetheart นะคะ ที่เทเลอร์เคยทำตัวเป็นกลางทางการเมืองนะคะ แล้วก็ไม่คิดที่จะออกมาพูดเรื่องจุดยืนทางการเมือง แล้วก็ปัญหาทางการเมืองที่มันชัดเจนตรงไปตรงมานะ เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ American Sweetheart ของตัวเองเอาไว้นะคะ เออเทเลอร์ก็เหมือนมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในในอัลบั้มนี้นะคะว่ามันคือการกระทำที่เห็นแก่ตัวแล้วก็หลงตัวเองนะคะ แล้วเหมือนเทเลอร์ก็อาจจะพยายามบอกว่าพวกงานการกุศลหรือว่าการบริจาคอะไรที่เทเลอร์เคยทำอ่ะ มันอาจจะดูไม่เห็นแก่ตัวเป็น act of altruism ที่เทเลอร์ร้องนะคะ แล้วก็เป็นแบบสิ่งที่ดีใช่ไหม แต่ว่าเหมือนมันโดนคนอื่นอะวิพากษ์วิจารณ์อะว่ามันคือการ พี อาร์ แฝงนะคะ เหมือนการ พี อาร์ แฝงเหมือนนักการเมืองวุฒิสภาเหมือน congressman อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าทุกคนอะมองเทเลอร์ว่าเป็น narcissist ฉะนั้นอะไม่ว่าเทเลอร์จะทำอะไรอะเหมือนทุกคนก็จะวิจารณ์ว่ามันคือเรื่องที่แบบทำเพื่อตัวเองนะคะ I wake up screaming from dreaming one day I'll watch as you leaving นะคะ ฉันสะดุ้งตื่นกรีดร้องจากความฝันนะคะ ว่าวันหนึ่งอะฉันจะต้องมองเธอเธอจากไป and life will lose all its meaning ก็คือแล้วทำให้ชีวิตฉันมันหมดความหมาย for the last time ก็คือเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นธีมเดิมที่เทเลอร์กลัวว่าคนที่เทเลอร์รักจะเดินจากไปแล้วเหมือนชีวิตเทเลอร์จะไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นท่อนคอรัสนะคะ เหมือนเดิม ท่อน bridge ร้องว่า I have this dream my daughter-in-law kill me for the money ฉันฝันว่าลูกสะใภ้ฉันน่ะฆ่าฉันเพื่อเงินมรดก She thinks I left them in the will เธอคิดว่าฉันน่ะเขียนมรดกทิ้งเอาไว้นะคะ The family gathers round and reads it ครอบครัวเทเลอร์ก็มารวมตัวกันเพื่ออ่านพินัยกรรมฉบับนี้นะคะ And then someone screams out she's laughing up at us from hell นะคะ แล้วก็มีคนตะโกนขึ้นมาว่าเทเลอร์หัวเราะเยาะพวกเรานะคะ มาจากในนรก อืมก็ใน เอ็ม วี นะคะที่เราเห็นน่ะคือเทเลอร์เขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูกๆนะคะ แต่เขียนว่าไม่ให้อะไรพวกลูกๆเลยนะคะ นอกจากเงิน สิบสาม เซนต์ของแต่ละคนเนาะแล้วเหมือนเทเลอร์ก็อธิบายว่าสมบัติทั้งหมดอะค่ะจะให้แมว สาม ตัวที่เทเลอร์เลี้ยงนะคะ ส่วน beach house หรือว่าบ้านที่บ้านที่ทะเลเนี่ยจะทำให้เป็นบ้านแมวจรเป็น cat sanctuary นะคะ คืออันเนี้ยอาจจะดูขำๆเนาะทั้งใน เอ็ม วี ทั้งในเนื้อร้องอะแต่มันทำให้เราเอามาคิดได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกนะ ถ้าคิดแบบตื้นๆนะ ก็คือแบบว่าเทเลอร์กลัวว่าลูกๆอะค่ะจะฆ่าเทเลอร์เพื่อเงินมรดกของตัวเองถูกไหมมันดูตลกแต่จริงๆอะถ้าเราไปคิดในมุมของเทเลอร์จริงๆ คือมัน dark นะ เพราะว่าเทเลอร์รวยมาก รวยแบบรวย รวยอะเออ รวยมากๆ คือคนรวยมันก็ต้องมีความกลัวใช่ไหมว่าวันหนึ่งอะคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวตัวเองนะคะ จะมาเอาเปรียบเธอหรือว่าหาเงินจากแบบชื่อเสียงของเทเลอร์นะคะ หรือแม้กระทั่งขายชื่อเทเลอร์กิน เพราะว่าเป็นญาติกับเทเลอร์ เพราะว่าเทเลอร์เป็นเทเลอร์อะไรแบบเนี้ย คืออาจจะ name drop หรือว่าอ้างชื่อเทเลอร์ไปทั่วเพื่อแบบเอาผลประโยชน์ทุกอย่างนะคะ แล้วเทเลอร์เคยร้องร้องท่อนหนึ่งเอาไว้ในเพลง I Did Something Bad นะคะ จากอัลบั้ม Reputation ร้องว่า if you drop my name then I owe you nothing นะคะ ก็แปลว่าถ้าเธอเอาชื่อฉันไปอ้างเพื่อเอาผลประโยชน์อะฉันก็ไม่ได้ติดค้างอะไรเธอแล้วนะคะ ซึ่งใน เอ็ม วี มันก็สอดคล้องกันเพราะว่าเทเลอร์ไม่ยกมรดกให้ใครเลย ก็คงไม่ติดค้างพวกลูกๆพวกนี้นะคะ ที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เอาชื่อเทเลอร์ไปทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็คืออย่างที่เห็นน่ะการที่แบบลูกๆเห็นแก่ตัวนะคะ มันทำให้เราคิดแบบเรื่องอาการทางจิตของเทเลอร์ได้เหมือนกันนะคะ ว่าคือคนที่เป็นพ่อแม่หรือในเคสนี้นะคะ สมมุติว่าเทเลอร์ไปเป็นพ่อแม่คน แล้วเทเลอร์เองอ่ะก็คือเป็นคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อของแบบ abusive relationship นะคะ พูดกันแบบง่ายๆนะ คนที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับ relationship ไปมีครอบครัวหรือมีลูก วิธีการเลี้ยงดูของเขามันอาจจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าปัญหาพวกนี้มันเหมือนจะส่งต่อกันได้จากรุ่นสู่รุ่น ผ่านการสั่งสอน ผ่านการอบรม ผ่านจิตใต้สำนึกทำให้แบบปลูกฝังให้เด็กรุ่นต่อไปอ่ะมีปัญหาเดียวกับพ่อแม่นะคะ เออ อันนี้ก็คือคิดแบบจริงจังแล้วนะ แต่ถ้าคิดแบบแฟนคลับ Taylor Swift นะคะ ก็คือลูกสะใภ้ใน เอ็ม วี ชื่อคิมเบอร์ ซึ่งมันคือชื่อย่อของคิมเบอร์รี่ใช่ไหม ซึ่งคิมเบอร์รี่อันเนี้ยมันก็คือชื่อของคิมคาเดเชียนนะคะ คิมคาเดเชียนมีชื่อจริงๆว่าคิมเบอร์รี่คาเดเชียนถูกไหม แล้วอีกอย่างเนี่ยคิมเบอร์เนี่ยใส่ชุดของเทเลอร์จากอัลบั้ม Fearless นะคะ ซึ่งคิมเคอ่ะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่า Fearless คืออัลบั้มที่คิมเคชอบมากนะคะ เออก็อาจจะหมายถึงตัวคิมเคนะคะ คือเทเลอร์บอกว่าคิมเคอ่ะฆ่าเทเลอร์อะไรแบบนี้ ส่วนลูกที่ชื่อแชดนะคะ ที่แบบอัดอัดคลิปทำพอดแคสต์ที่เป็นลูกชายเทเลอร์นะคะใน เอ็ม วี เอ่อน่าจะเป็นเรื่องคานเย่นะคะ ตอนอัดเสียงโทรศัพท์ที่จะเอามาแบล็กเมลเทเลอร์ที่หลังนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของคาวินฮาริสด้วยนะคะ ที่เป็นแฟนคลับ เอ้ย ที่เป็นแฟนเก่านะคะ ท่อนต่อไปนะคะก็เป็น breakdown นะคะ It's me hi I'm the problem it's me นะ เทเลอร์ร้องอันนี้ซ้ำสามรอบนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเองอ่ะคือปัญหาซ้ำสามรอบ ซึ่งแต่ละรอบอ่ะเทเลอร์เหมือนจะใช้เสียงที่มันแบบเหนื่อยลงเรื่อยๆ เหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนว่าตัวเองก็แบบละอาเหมือนกันนะเว้ยที่แบบว่าฉันน่ะคือปัญหาของทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ <coughs> แล้วก็ร้องว่า everybody agree นะคะ everybody agree ก็คือทุกคนน่ะเห็นตรงกันว่าเทเลอร์คือปัญหา แล้วก็เป็นท่อนคอรัสอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จบสรุปนะคะ เพลงนี้ก็เป็นไปตามสิ่งที่เทเลอร์บอกเลยนะคะ ว่ามันคือเรื่องที่เทเลอร์เกี่ยว มันคือเรื่องที่เทเลอร์เกลียดเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เป็นเรื่องของโรคซึมเศร้าแล้วก็อาการต่างๆที่เทเลอร์ต้องเจอนะคะ เป็นการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น <coughs> ความสัมพันธ์ต่างๆที่มันล้มเหลวนะคะ abusive relationship toxic relationship narcissistic relationship นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ eating disorder นะคะ จากใน เอ็ม วี ที่เทเลอร์รู้สึกว่าตัวเองมันอ้วน รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเลิศนะ คือปกติคนเราที่ที่แบบใช้ชีวิตแล้วเจอกับปัญหาพวกนี้ค่ะ การที่เราจะเอาชีวิตออกมาจากปัญหาพวกนั้นอะมันก็ยากพออยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้คือเทเลอร์อะเอาปัญหาที่ตัวเองแบบเอาชีวิตรอดออกมาอย่างยากลำบากมาเปลี่ยนเป็นงานศิลปะมาเป็นผลงานที่มันทำให้คนอื่นเอ่อเข้าใจแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับคนที่อาจจะประสบกับปัญหาเดียวกันอยู่อันนี้ได้มี่ว่ามันเก่งมากเลยนะเออแล้วก็อีกอย่างมี่คิดว่าสิ่งที่เทเลอร์อยากจะสื่อสารมากที่สุดนะคะผ่านเรื่องพวกนี้ที่เทเลอร์พยายามจะแชร์กับเราก็คือ คือไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ มันก็เจอกับปัญหาเรื่องพวกสุขภาพจิต เจอกับปัญหาเรื่องการบูลลี่ เจอกับปัญหาเรื่องของแบบความไม่มั่นใจในตัวเองได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งคนอย่าง Taylor Swift นะคะ ที่แบบเป็น pop star เบอร์ใหญ่มากๆนะคะ ของโลก เขายังเจอกับปัญหาพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนเทเลอร์ก็บอกว่าเออ มันก็คือเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนนะคะ ส่วนใครที่เจอเหตุการณ์แบบว่าที่คล้ายๆกันอยู่เนี่ยค่ะ ก็อยากให้แบบออกไปหาความช่วยเหลือหรือว่าใจดีกับตัวเองให้มากๆนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมไป stream อัลบั้ม Midnights นะคะ แล้วก็ไปดู เอ็ม วี Anti-Hero กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ ติดตามช่องของมี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นว่าแบบเออใน เอ็ม วี นี้มันหมายความว่าอันนี้นะคะ หรือว่าท่อนนี้มันหมายความว่าอย่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามี่แปลผิดตีความผิดอะไรไปตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมี่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมี่อาจจะมาแปลเพลงเทเลอร์เพลงอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นเพลงจากในอัลบั้ม Midnight หรือว่าอาจจะเป็นเพลงเก่าจากอัลบั้มอื่นๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ bye bye นะคะทุกคน ขอบคุณที่แบบดูจนมาถึงตอนนี้คือนานมากอะถ้าเกิดใครดูจบก็เก่งมากเลยขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
อีก